คนที่ถูกหวย
ค่ะ
114 ล้าน
4 ล้าน
ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยถูกไปแล้วทั้งหมดเท่าไหร่นะ
84 ล้านค่ะ
84 และปัจจุบันก็คือ
30 ล้าน
ล่าสุดวันนี้คุณนอทเองเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะของลอตเตอรี่พลัสเดินทางไปมอบเงินแล้ว
ใช่ค่ะ
เพราะหลายคนบอกเอ๊ะมันเป็นคอนเทนต์หรือเปล่า
เออ
ให้กับคุณโยเซฟซึ่งเป็นชาวอินโดนีเซีย
ค่ะ
แล้ววันนี้คุณโยเซฟถามว่าทำไมต้องเก็บตัวหรือเปล่านี่เปิดเสียงขึ้นมานิดนึง
คำถามเดิมขับรถเองหรือเปล่าขับรถเองครับ
114 ล้านงวดก่อน
อ่า
จ้ะ
84 งวดปัจจุบัน
เมื่อวานเนี้ยไปฉะเชิงเทรา
30
30 ล้าน
ก่อน
อืม
พอฉะเชิงเทราแล้วก็ลงไปใต้ไปสุราษฎร์
คุณผู้ชมครับนี่ ถูกหวย2 งวดซ้อนจนคนสงสัยว่าเป็นคอนเทนต์
แล้วก็บินมาเชียงใหม่ แล้วก็ขับจากเชียงใหม่มานี่ครับ
ปรากฏว่าคุณนอทเนี่ยพันธวัฒน์จริงๆก่อนจะไปมอบเงินวันนี้ 30ล้าน
มาไหมมาถึงแล้วแม่ฮ่องสอน
ค่ะ
แกเขียน Facebook เลย
ใช่
แล้วแกก็ไล่อารัมภบทให้ดูว่านี่ไม่ใช่คอนเทนต์มันมีคนถูกหวยจริงๆนะครับคุณนอทเนี่ยเขียนเลยว่าใครเคยถูกหวย2ใบเคยถูกหวยกี่งวดขอดูตรงหลักฐานดีกว่าฮะ
อืม เออ
หลักฐานก็คือการซื้อสลากฮะของคนถูกหวยที่คุณนอทยืนยันว่าเขาซื้อสลากจริงๆไม่ว่าจะเป็นอย่างกั๊กเนี่ยโดน2ใบ12ล้าน
ค่ะ อืม
มีทางด้านแม่ห้องสอนก็คือโยเซฟ5ใบ5ใบเนี่ยก็คือ30ล้าน
ค่ะ
ได้ไปทั้งหมด30นั่นแหละ
ใช่จ้ะ
ขณะเดียวกันนี่ฮะคุณนอทเขาลงหลักฐานแล้วมีการไปแจ้งความเอาไว้ด้วยนะฮะว่าหวยของเขาเนี่ยมีคนถูกจริงๆแล้วเป็นงวดที่เท่าไหร่ชุดที่เท่าไหร่วันนี้เดินทางไปมอบ30ล้านให้กับคุณโยเซฟคุณผู้ชมอาจจะแปลกใจว่าแล้วคุณโยเซฟทำไมไม่อยากจะเปิดตัวเลย เพราะวันนี้นี่อันนี้คือมอบให้ใช่ไหมขอดูช็อตตอนมอบเงินเลยได้ไหมนี่โอ้ยเป็นปึกเลย
ค่ะ อยาก
30ล้าน
อยากได้บ้าง
มีเสียงบรรยากาศไหม
อืม
นี่ มีเสียงไหมเอ่ยนี่คุณโยเซฟ30ล้านวันนี้เราได้เจอคุณนอทด้วยเราก็ถามบอกคุณนอท ไม่ได้จัดฉากใช่ไหมเพราะบางคนเขาบอกโอ้
อืม
ครับ
ยเป็นแบบนี้นี่คราวนี้ยิ่งขายหวยระเบิดระเบ้อเลย
มีกล้องพี่
คุณนอทวันนี้ออกมาหลังจากมอบเงิน30ล้านให้คุณโยเซฟเลยเปิดใจกับทางช่อง8บอกเอาจริงจะบอกว่าเป็นคอนเทนต์ก็คอนเทนต์ไงแต่ถูกหวยจริงไง
อืม ใช่
แต่ผมก็สร้างคอนเทนต์แต่ก็ถูกจริงอ่ะแล้วที่สำคัญคือการถูกครั้งนี้แน่นอนที่สุดมันมีหลักฐานก็คือต้นขั้วซึ่งการซื้อออนไลน์มันจะต้องอยู่กับทางด้านของเจ้าของถูกไหม
ครับ มีกล้องพี่โยเซฟ
ใช่ค่ะ
แล้วคุณนอทบอกว่าไงป่ะบอกคุณรู้ป่ะเอาจริงไม่ใช่โยเซฟนะที่เคยถูก2งวดซ้อน
อืม
คุณรู้หรือเปล่าว่าก่อนหน้านี้เคยมีคนถูก66ล้าน
ค่ะ
2งวดซ้อนและก็มีตัวตนเหมือนกับคุณโยเซฟ
ใช่
ทำไมตอนนั้นคนไม่ดราม่าบ้างคุณนอทบอกทำไมที่โยเซฟเนี่ยมาดราม่า
อืม
ก่อนหน้านี้พี่คนนี้ดูใส่เสื้อนะฮะ2งวดติดฉันถูกรางวัลที่ 1ก็คืองวด1ธันวา66
เออ
30ล้านแล้วพฤศจิกา66อันนี้น่าคิดกว่าอีกเพราะติดติดกันเลย
ใช่ อืม
66ล้าน
อือหือ
เหตุการณ์ครั้งนี้คุณน็อตบอกนี่ไม่ใช่ครั้งแรก
ค่ะ
คุณนอทบอกคนจะถูกมันก็ถูกคุณนอทเล่าให้เราฟังว่าบอกเชื่อป่ะบางคนซื้อออนไลน์ 50,000 กว่าบาทยังไม่ถูกอ่ะแต่โยเซฟเขาซื้อเห็นบอกน่าจะหมื่นกว่าหรือเท่าไหร่ผมจำตัวเลขไม่ได้แล้วที่คุณนอทบอก
โอ้ ค่ะ ประมาณนั้น ต่องวด
แต่เขาถูกอ่ะจะให้ทำยังไงอ่ะแล้วมันมีสลิปโอนเงินถูกต้องตามกฎหมายก็ต้องเอาเงินมาให้เขาฟังเสียงคุณนอทเนี่ยฮะ
ถามว่าเป็นคอนเทนต์ไหมก็คอนเทนต์แหละครับผมมาทำคอนเทนต์แต่เป็นคอนเทนต์ที่เป็นความจริง พูดอย่างนี้ดีกว่าครับ
ค่ะ
ครับ
อ่ะยังไงบ้างคะอธิบายหน่อย
ก็แกถูก2รอบจริงๆก็คือรอบแรกที่แกถูก14ใบแล้วรอบนี้แกก็ถูกอีก5ใบ30ล้านตอนที่ผมโทรมาเนี่ยแกยังไม่รู้เลยแกนั่งลุ้นหวยอยู่กับรุ่นน้องพอแกรู้แกก็รู้สึกว่า แกก็ดีใจอ่ะผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงครับ
เขาซื้อทั้งหมดกี่ใบ
รอบแรกผมจำไม่ได้ มันนานมากแล้วมัน4เดือนแล้ว
ค่ะ
แต่รอบนี้แกไม่อยากให้เปิดเผยนะแต่ว่ามันมีภาพหลุดออกไปผมลืมลบออกที่ลูกน้องรายงานมาแกซื้อ
อืม
1,500 ใบครับ
อืม
ซึ่งถามจริงๆมันก็ไม่เกี่ยวครับ มันก็ไม่เกี่ยวที่ 1,500 ใบจะมาถูกรางวัลที่ 1 ลูกค้าผมที่ซื้อ 3-4 พันใบก็มีแล้วไม่ถูกก็เยอะแยะครับ
อ๋อ
เพราะว่าโอกาสรางวัลที่ 1เนี่ยมัน1ในล้านทุกรางวัลเพราะว่าลอตเตอรี่
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับคุณนอทถึงได้บอกว่าเอาจริงคือคุณโยเซฟไม่อยากเปิดเผยตัวแต่ว่าเอาล่ะเมื่อภาพมันหลุดไปแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้หอบเงินไปให้จริงๆแล้วเมื่อกี้นี้คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหม คุณลุงสุชินซึ่ง66ล้านถูก2งวดติดติดกันเลยพฤศจิแล้วมา1ธันวาคุณผู้ชมฮะแทบไม่ได้พักหายใจความรวยเลยเคยสำลักความรวยไหมคือเปิดเพจของคุณลุงสุชินหน่อย
โอ้ ค่ะ
คนที่สำลักความรวยแบบติดกันเนี่ย เงินยังใช้ไม่หมดเลยงวดที่1อ่ะงวดที่2 มาอีกแล้วเหรอเนี่ยอะไรกันเนี่ยเงินยังไม่หมดมาอีกแล้ว
ถูกอีกแล้ว เออ ใช่
รู้ว่าทำไมเขาไม่อยากเปิดตัวล่าสุดเราไปที่สุรินทร์ขอดูป้ายหน้าบ้านคุณผู้ชมจะรู้ว่าญาติโกโหติกาจะแห่กันมาทันทีฮะ
ค่ะ
ตัดภาพไปที่สุรินทร์ให้ดูสักนิดหนึ่ง
เอ
คือมันจะมีป้ายหน้าบ้านเขียนว่าอะไรนะจิตดี
ที่ส่วนบุคคลห้ามเข้าระวังหมากัดจะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น ป้ายหน้าบ้าน
นี่คือบ้านของคุณสุชินนี่ฮะ โอ้ย
ปิดบ้านเงียบ
คุณผู้ชมฮะ นี่66ล้านคุณนอทถึงบอกอย่าดราม่าคนมันจะถูกก็ถูกบทมันจะสำลักความรวยขึ้นมาจะทำยังไงได้เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมแกยังเป็นช่างซ่อมรถเหมือนเดิมนะแล้วไม่ได้ใช้ชีวิตหรูหราวันนี้ที่แปลกใจคือญาติคุณสุชินเปิดใจกับเราว่าไงมะ
ค่ะ
ต้องคอยหลบเพื่อนฝูง ก่อนหน้านี้เขาเรียกนะยามมั่งมีมากมิตรหมายมองยามมัวหมองมิตรมองเหมือนหมูหมา ถูกต้องเลยถูกต้อง
ขออีกรอบ
วันที่มีคนก็แห่ญาติบอกว่าไงมาต้องหลบมาเพราะเพื่อนแห่กันมาแกไม่ได้ทำชีวิตหรูหรานะฮะแกยังซ่อมรถเหมือนเดิมหลายคนอาจจะบอกคิดว่าเป็นไปได้ยังไงยังสำลักความรวยงวด16พฤศจิก็ถูก1ธันวาก็ถูกก็มันถูกไปแล้วแต่ชีวิตวันนี้ต้องหลบเพื่อนฮะเพราะทุกคนแห่กันมาหมดเลยที่บ้านฟังเสียงญาติดูหน่อยนะฮะคุณสมชายครับ
ว่าบ่ค่อยมีความสุขปานใด
เป็นอย่าง
ค่อนข้างมีคนคุกคาม
อ๋อ มาเขามาหาหรือบีบอยนี่มัน
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เรื่องแบบไหนเป็นคุกคามแบบไหน
เป็นแบบคุกคามแบบอยากตีสนิทเป็นเพื่อนเป็นหมู่มีเพื่อนฝูงเข้ามาหลาย
อืม อืมอืม
มันบ่ เลยระบบการงานก็เลยบ่เป็นไปตามที่เราเคยเฮ็ด บัดนี้
อืม
ก็ต้อง มันเป็นแบบคือจั่งต้องลี้หมู่ลี้หยังเนี่ย
คอยหลบซ่อนเพื่อนผมมีแต่แบบคนจะมาหาญาติพี่น้องเริ่มเยอะขึ้นว่างั้นเหอะ หรือว่ายังไง
มันออกประมาณนั้นนะครับ
อืม
คือคุณผู้ชมฮักก็ไม่ปลอดภัยต้องคอยหลบซ่อนตัว เข้าใจละทำไมคนถูก114 ล้านถึงไม่ยอมเจอใครเลยเนี่ยนะฮะไอ้วันที่ลำบากไม่โผล่มาวันมีเงินเนี่ยสลอนกันมาเต็มเลยเนี่ยนะฮะ